ลงมานี่ ใช่ อ่าของเนี่ยที่วัดพระธาตุใช่ไหม
พระธาตุศรีโคตรบองครับ
พระธาตุศรีโคตรบอง เนี่ยคนที่มีบุญบารมีมีวาสนาหรือคิดสิ่งใดแล้วจะสมปรารถนาลูบยังไงก็ดัง คนบางคนลูบยังไงก็ไม่ดังพระอาจารย์ลูบไม่ดัง เนี่ยเมื่อกี้เขาบอกคนลูบปุ๊บเสียงกังวานแล้วเข้าหูแบบดีมาก
ดังมากเลยดังก้อง
แต่ใครที่เคยเกิดเป็นนาคอาจจะลูบดัง มันมีรอยนาคอยู่เห็นไหมนี่เกล็ดนาคเนี่ย เขาอยู่ข้างใน
เอาอีกลูกไง
มันจะ
มันจะดัง
มันมีวิธี <laughs> เขาจะ
รูปไม่ดังก็
แต่ไม่ดังดัง รับดีกับพระอาจารย์อ่ะ
วัดพระธาตุ พระธาตุศรีโคตรบองใช่ไหม
ครับ
อยู่ตรงข้ามพระธาตุอยู่ตรงข้ามจังหวัดนครพนม
ครับผม
เมื่อท่านมาถึงจังหวัดนครพนมแล้วหาเวลาว่างข้ามมาทำบุญที่
ต้องลูบช้า
พระธาตุศรีโคตรบองให้ได้เก่ามาก
เนี่ยบอกว่า
เพิ่งจะเริ่มบูรณะใหม่ๆดูแล้วโอ้ขนลุกมาที่นี่
ถ้าเราต้องเดินให้มันดัง
ๆไม่รู้
ไอ้ที่
มันจะต้อง
ยายทำดูดิ
อันนี้เป็นทองเหลือง ต้องคนลูบเป็นอ่ะ ตกลงไม่ลงยายอธิษฐานนิ่งๆ